สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Wealth Insight ประจำวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาอัปเดตข่าวเศรษฐกิจและการลงทุนกันอีกเช่นเคยนะคะ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวในไทยค่ะ หลังจากที่บ้านเราเนี่ยเริ่มคุยกันเรื่อง Travel Bubble นะคะ แต่ว่ายังไม่ได้กำหนดระยะเวลาที่แน่นอนว่าจะเริ่มต้นได้เมื่อไหร่นะคะ ในฝั่งของประเทศจีนเองเนี่ยก็มีข่าวพบผู้ติดเชื้อโควิดในกรุงปักกิ่ง ดังนั้นนะคะ คงต้องชะลอโครงการนี้เอาไว้ก่อนนะคะแต่ที่ไม่ต้องรอค่ะ ก็คือการท่องเที่ยวในประเทศนะคะ ที่ทางภาครัฐเนี่ยเขาได้อนุมัติแพ็กเกจกระตุ้นภาคการท่องเที่ยวออกมาแล้ว นายไตรสุรีไตรสรณกุลนะคะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี แถลงข่าวหลังการประชุมครม.ว่าที่ประชุมเห็นชอบโครงการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมภาคการท่องเที่ยวจำนวน สาม โครงการนะคะ ใช้งบประมาณราวๆ สองหมื่น ล้านบาท ก็ประกอบไปด้วย สาม แพ็กเกจด้วยกันนะคะ แพ็กเกจแรกค่ะแพ็กเกจกำลังใจ ตอบแทนบุคลากรทางการแพทย์นะคะ โดยรัฐเนี่ยจะสนับสนุนค่าเดินทางของเจ้าหน้าที่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม แล้วก็เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ที่ปฏิบัติงานแนวหน้าในการรับมือโควิด สิบเก้า จำนวน หนึ่งจุดสอง ล้านคน เป็นงบศึกษาดูงานค่ะ ผ่านผู้ประกอบการนำเที่ยวในประเทศ ซึ่งให้ค่าเดินทางไม่เกินคนละ สองพัน บาท แพ็กเกจนี้เนี่ยรัฐใช้งบประมาณ สองพันสี่ร้อย ล้านบาทนะคะ แพ็กเกจต่อไปค่ะ เราไปเที่ยวกัน รัฐสนับสนุนค่าที่พักในอัตรา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าไม่เกินคืนละ สามพัน บาท พร้อมให้ e-voucher ผ่านแอปเป๋าตังนะคะ หกร้อย บาทต่อคืน สูงสุดไม่เกิน ไม่เกิน ห้า คืนนะคะ ซึ่งสำหรับแพ็กเกจนี้เนี่ย รัฐใช้งบประมาณ หนึ่งจุดแปด หมื่นล้านบาท แพ็กเกจสุดท้ายค่ะ เที่ยวปันสุข รัฐเนี่ยต้องการจะช่วยเหลือสายการบินต้นทุนต่ำนะคะ รถทัวร์แล้วก็รถเช่า โดยเป็นการสนับสนุนค่าเดินทางในอัตรา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ไม่เกิน หนึ่งพัน บาท โดยสามารถใช้สิทธิ์ร่วมกันได้นะคะ ระหว่างตัวแพ็กเกจเราไปเที่ยวกัน แล้วก็เที่ยวปันสุข สำหรับแพ็กเกจนี้เนี่ยรัฐใช้งบ สองพัน ล้านบาทค่ะ สำหรับขั้นตอนของมาตรการการกระตุ้นดังกล่าวนะคะ ประชาชนเนี่ยก็ต้องไปกดรับสิทธิ์ก่อนนะคะ ซึ่งทางธนาคารกรุงไทยค่ะ จะเป็นผู้จัดทำแพลตฟอร์มสำหรับการลงทะเบียนรับสิทธิ์ ซึ่งทางธนาคารกล่าวว่าจะพัฒนาป้องกันไม่ให้ระบบล่มเหมือนที่ผ่านๆมานะคะ สำหรับโครงการดังกล่าวนี้ค่ะ มีระยะเวลาใช้เนี่ย สี่เดือนด้วยกันนะคะ คือตั้งแต่เดือนกรกฎาคมจนถึงตุลาคมค่ะ คาดว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนได้ในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมนี้ ค่ะ ยังไงช่วงนี้ยังไปเที่ยวต่างประเทศไม่ได้นะคะ ก็มาเที่ยวกันเองในประเทศ ไทยเที่ยวไทยกันไปก่อนนะคะ จะได้ช่วยกันกระตุ้นเศรษฐกิจด้วย แล้วก็หลังจากที่ในบ้านเราอะค่ะ เปิดเมืองเข้าสู่เฟสสี่กันแล้วเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่ารถเนี่ยติดขึ้นเยอะเลยนะคะ ระบบขนส่งสาธารณะไม่ว่าจะเป็น บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที แล้วก็รถเมล์นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะเริ่มให้กลับมาไม่ต้องเว้นที่นั่งกันแล้วนะคะ ส่วนเครื่องบินเนี่ยเขาก็เริ่มไปตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาละ ที่สามารถให้นั่งติดกันได้นะคะ เพราะว่าการบินในประเทศเนี่ยก็ใช้เวลาราวๆประมาณ สอง ชั่วโมงนะคะ รวมถึงระบบกรองอากาศบนเครื่องบินนะคะ ก็มีประสิทธิภาพที่เทียบเท่าในโรงพยาบาลเลย แล้วก็ผู้โดยสารทุกคนเองก็ต้องใส่หน้ากากตลอดการเดินทางอยู่แล้วนะคะ ก็น่าจะช่วยลดความเสี่ยงในการติดโรคลงไปได้บ้าง มาต่อที่ข่าวความกังวล Second Wave ในจีนค่ะ หลังจากที่ทางการจีนเนี่ยเปิดเผยว่าพบผู้ป่วยติดโควิดใหม่ในกรุงปักกิ่งเพิ่มเติมนะคะ ดังนั้นทางการเขาจึงเรียกร้องให้ประชาชนเนี่ยงดเดินทางออกจากเมืองค่ะ หนังสือพิมพ์ People Daily ของรัฐบาลจีนรายงานว่ามีเที่ยวบินอย่างน้อย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า เที่ยวถูกยกเลิกนะคะ หรือคิดเป็นเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการเดินทางเข้าออกสนามบินหลักๆของกรุงปักกิ่ง โดยส่วนใหญ่เป็นเที่ยวบินภายในประเทศค่ะ เจ้าหน้าที่ก็กำลังเร่งตรวจคัดกรองประชาชนนับหมื่นคนนะคะ ที่เชื่อมโยงกับการแพร่ระบาดเป็นกลุ่มก้อนนะคะ หรือว่าคลัสเตอร์ นอกจากนี้ยังยกระดับการเตือนภัยด้านสาธารณสุขเนี่ยเป็นระดับสอง ถือเป็นขั้นรองสูงสุดจากทั้งหมด สี่ ขั้น แล้วก็กักบริเวณชุมชนที่อยู่อาศัยในเขตเฟิงไทยค่ะ ซึ่งเป็นที่ตั้งของตลาดซินฟาตี้นะคะ ที่เป็นตลาดสดขนาดใหญ่ ที่เป็นจุดเริ่มต้นในการพบเชื้อการแพร่เชื้อนะคะ ขณะเดียวกันก็สั่งให้โรงเรียนทั่วกรุงปักกิ่งค่ะ ปิดเรียนอีกครั้งนะคะ หลังจากที่เพิ่งเปิดไปได้เมื่อเอ่อตอนเดือนเมษายน ล่าสุดนะคะ นายหวูซุนหยูค่ะ หัวหน้านักระบาดวิทยาของศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคของจีนนะคะ เขากล่าวว่าจีนเนี่ยสามารถควบคุมการแพร่ระบาดในกรุงปักกิ่งไว้ได้แล้วนะคะ แต่ก็ยังคงมีแนวโน้มการติดเชื้อเกิดขึ้นต่อเนื่องไปอีกสักระยะหนึ่ง แต่ว่าจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยจะลดลง ซึ่งต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ค่ะสำหรับ ปักกิ่งอะค่ะ เขาก็ไม่พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยติดต่อกันมากว่า ห้าสิบ วันนะคะ แต่ก็มาพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ในคลัสเตอร์ดังกล่าว ในช่วงเวลา ห้า วันค่ะ มีผู้ติดเชื้อรวมเนี่ย หนึ่งร้อยหก รายนะคะ ซึ่งยังถือว่าเป็นจำนวนที่ไม่มากนะคะ เมื่อเทียบกับตอนที่มีการระบาดในรอบแรก มาต่อกันที่ข่าวของสหรัฐค่ะ ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่ต้องติดตามการแถลงนโยบายรอบครึ่งปีของเฟดต่อสภาคองเกรสนะคะ นายเจอโรมพาเวลค่ะ ประธานเฟดค่ะ เขาก็ได้ออกแถลงนะคะ เตือนว่าสหรัฐเนี่ยจะเผชิญกับความไม่แน่นอนในการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจ โดยที่ธุรกิจขนาดเล็ก แล้วก็ชาวอเมริกันผู้มีรายได้ต่ำอะค่ะ จะเผชิญความเสี่ยงสูง ถึงแม้ว่าในปัจจุบันเนี่ยจะมีตัวบ่งชี้ถึงการฟื้นตัว แต่ก็ยังมีหนทางอีกยาวไกลเลยนะคะ กว่าเศรษฐกิจจะกลับมามั่นคง อีกทั้งยังมีความไม่แน่นอนจากแนวโน้มการระบาดของโรค แล้วก็ประสิทธิภาพของมาตรการควบคุม ซึ่งหากประชาชนเนี่ยไม่มีความเชื่อมั่นว่าสามารถควบคุมได้เนี่ย การฟื้นตัวอย่างเต็มที่ก็ ยังไม่น่าที่จะเกิดขึ้นนะคะ ทั้งนี้สหรัฐเนี่ยค่ะเขาเข้าสู่ภาวะถดถอยเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ โดยมีผู้ตกงานหลายล้านคนในช่วงเดือนมีนาคมต่อเนื่องถึงเมษายนนะคะ แต่ตัวเลขการจ้างงานเนี่ยก็เริ่มกระเตื้องขึ้นในเดือนพฤษภาคมจากการผ่อนคลายล็อกดาวน์นะคะ เช่นเดียวกับยอดค้าปลีกค่ะที่เริ่มฟื้นตัว นอกจากนี้ค่ะ พาเวลเนี่ยเขายังกล่าวอีกว่าหากธุรกิจขนาดกลางแล้วก็ขนาดเล็กที่เป็นหัวใจของเศรษฐกิจสหรัฐล้มละลายเนี่ยจากเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวช้าเกินไปค่ะ เราก็จะสูญเสียมากกว่าแค่ธุรกิจนะคะ ซึ่งจากคำแถลงการเนี่ยก็ บ่งบอกถึงความเป็นกังวล ต่อเศรษฐกิจของสหรัฐอยู่นะคะสำหรับเฟดนะคะ ซึ่งตอนนี้ในอเมริกาเนี่ยก็มีความน่าเป็นห่วงเรื่องการระบาดระลอกสองนะคะระบาดรอบสองนะคะหรือว่า second wave นะคะเนื่องจากว่าเขามีการเปิดเมืองนะคะผู้คนก็ออกไปใช้ชีวิตกันมากขึ้น รวมไปถึงเหตุการณ์ชุมนุมประท้วงที่ ต่อต้านการเหยียดสีผิวที่ผ่านมาด้วยค่ะแต่ว่าเรื่องการชุมนุมประท้วงเนี่ยน่าจะเริ่มเบาบางลงบ้างแล้วนะคะเนื่องจากทางด้านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาก็เตรียมลงนามคำสั่งพิเศษหรือ Executive Order ค่ะเพื่อปฏิรูปการทำงานของตำรวจโดยคำสั่งนี้นะคะจะมุ่งเน้นไปที่การจัดสรรงบประมาณสร้างแรงจูงใจแก่เจ้าหน้าที่รวมถึงส่งเสริมให้หน่วยงานต่างๆของตำรวจนะคะสรรหาบุคลากรจากภายในชุมชนที่ดูแลอยู่นะคะเนื่องมาจากน่าจะมีความใกล้ชิดกับประชาชนแล้วก็มีความเข้าใจกันมากกว่า แล้วก็ให้ทางหน่วยงานสังคมสงเคราะห์ค่ะทำงานร่วมกับตำรวจให้มากขึ้นเพื่อเพื่อที่จะได้ลดความรุนแรงนะคะแล้วก็ใน เนื้อหาของคำสั่งดังกล่าวเนี่ยก็มีการสั่งไม่ให้ใช้ท่าล็อกคอในการเข้าจับกุมด้วยนะคะ ปิดท้ายกันที่ข่าวยารักษาผู้ป่วยโควิดค่ะ ทีมนักวิทยาศาสตร์อังกฤษนะคะเปิดเผยการค้นพบว่ายาเด็กซาเมทาโซนค่ะซึ่งเป็นยาสเตียรอยด์ราคาถูกนะคะราวห้าปอนด์หรือประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทสามารถนำมาใช้ประกอบการรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ศาสตราจารย์ปีเตอร์ฮอร์บีค่ะนักระบาดวิทยาและผู้เชี่ยวชาญโรคติดต่ออุบัติใหม่จากมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดนะคะระบุว่าการค้นพบครั้งนี้ถือเป็นความก้าวหน้าครั้งสำคัญในการรักษาผู้ป่วยโดยยาดังกล่าวค่ะสามารถลดอัตราการเสียชีวิตสำหรับผู้ป่วยที่ใช้เครื่องช่วยหายใจได้ราว สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้ป่วยที่จำเป็นต้องให้ออกซิเจนนะคะซึ่งในช่วงสามเดือนที่ผ่านมาค่ะทีมวิจัยได้สุ่มเลือกผู้ป่วยกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย คนจากโรงพยาบาล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก แห่งทั่วอังกฤษเข้าร่วมโครงการทดลองนี้นะคะซึ่งถือเป็นการทดลองทางคลินิกที่ใหญ่ที่สุดในโลกโดยสาเหตุที่เลือกทดลองยาชนิดนี้เนี่ยเนื่องจากคุณสมบัติมีเนื่องจากยานี้ค่ะเขามีคุณสมบัติที่ช่วยลดอาการอักเสบในร่างกายนะคะอีกทั้งยังมีราคาถูกด้วยแล้วก็มีความปลอดภัยหากใช้ในปริมาณน้อย สำหรับกลุ่มผู้ป่วยที่ไม่ได้รับยาเด็กซาเมทาโซนแล้วก็ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจเนี่ยค่ะมีอัตราการเสียชีวิตสูงสุดถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ผลการค้นพบดังกล่าวนะคะ ก็ทำให้รัฐบาลอังกฤษค่ะ เขาประกาศรับรองให้ใช้ยาชนิดนี้ในการรักษาได้ทันที แล้วก็ยังให้รวมยานี้อยู่ในมาตรฐานการรักษาอีกด้วย ก็ต้องบอกว่าเป็นความสำเร็จทางวิทยาศาสตร์ครั้งใหญ่ของอังกฤษนะคะ แล้วก็ไม่เพียงแค่เป็นประโยชน์สำหรับประเทศนี้เท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงทั่วโลกอีกด้วย อย่างไรก็ตามการรักษาด้วยยาชนิดนี้ควรเป็นไปตามความเห็นหรือคำวินิจฉัยของแพทย์นะคะ ไม่ควรที่จะซื้อมารับประทานเอง ก็เป็นข่าวดีๆนะคะ ที่เข้ามาบรรเทาความกังวลเรื่องการระบาดระลอกสอง แล้วก็ยังไม่มีวัคซีนลงไปได้บ้าง ซึ่งปัจจุบันนะคะ ทางทีมวิจัยทั่วโลกเนี่ยต่างก็พยายามเร่งมือในเรื่องนี้กันอยู่นะคะ และนี่คือทั้งหมดของรายการ Wealth Insight ในวันนี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ